จะ เล็กๆสั้นๆนะครับผมว้าวเห็นไหมมอสเล็กๆสั้นๆนะครับผมว้าวเห็นไหมมอส ขายของแป๊บนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ครับใครสนใจนะครับจากขอนะครับความยาวแบบ ดูเลยนะครับ ดูนะครับนี่ความยาวนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับ600 บาทพร้อมส่งตาม ID ด้านล่างนี่นะครับพ่อแม่พี่น้องขอคนที่สนใจจริงๆนะครับพ่อแม่พี่น้องของมีเข่ามาเรื่อยๆนะครับ ถ้าหมดเดี๋ยวผมจะบอกอีกที่นะครับสนใจกันนี่นะครับทักมาได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง600 บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ ID ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีนะครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูมหนุ่มมอสนะครับฝนลิ่นๆครับนี่ตอนนี้ มาดูนะครับว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับเขาทำอะไรอยู่กันนะครับตอนนี้ ไม่อยากพูดดังนะครับคลิปนี้ผมจะมาสังเกตดูนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ย มารอผมเลยนะครับ มารอผมเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าแม่ควานเอาอาหารมาได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกวันนี้นะครับ ก็ยังไม่เห็นเดี๋ยวนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับพ่อหนุ่มมอสของเราฝนรินหนักเลยนะครับในตอนนี้ ตก ไม่หยุดนะครับเพิ่ง จะมา ก็ตอนนี้นะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆด้วยนะครับ พามารับชมพ่อหนุ่มมอสนะครับ ดูครับเขาเล่น โคลนนะครับตรงนี้นะครับนี่ นะครับเอาฝนก็แรงแล้วครับตอนนี้ ฝนก็เริ่มแรง เล่นขี้ตมขี้เลนแล้วครับหนุ่มมอส แม่ควานยังไม่เห็นเอาอาหารมาให้เลยนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ประมาณ3 เดือนเกือบ4 เดือนนู่นแหละครับสำหรับช้างตกมันนะครับ ถ้าส่วนมากก็3 เดือน4 เดือนนะครับ แล้วแต่บางเชือกครับไม่เหมือนกัน ฝนก็เริ่มแรงแล้วนะครับ มอสก็เล่นขี้ตมขี้เลน ทั้งวันแน่นอนนะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนก็ไม่รู้จะแรงไปไหนนะครับนี่ ตกลงจะถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้จบไหมนี่ เริ่มแรงแล้วครับ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับพ่อหนุ่มมอสของเรา ตกมันนะครับนี่เขา มีบ่อน้ำส่วนตัวนะครับตรงนี้ เขาจะมาเล่นนะครับ เพื่อ คลายร้อนของเขานะครับเอาขี้ตมขี้เลน โปะหัวโปะตัวเขานะครับ อยากมานะครับ เอาหลบครับหลบหลบเอาเล่น สปาโคลนด้วยตัวเองนะครับเนี่ยหนุ่มมอส นั่นเลยนะครับ มีบ่อเป็นของตัวเองเลยครับ นี่เลย แต่ลักษณะแบบนี้น้ำมันคงจะไม่ค่อยไหลนะครับ เข้ามาแล้วก็ร่วมพูดคุยกันได้นะครับผมมี อะไรสงสัยก็ถามเข้ามาได้นะครับผมก็ ยินดีตอบนะครับให้กับทุกๆท่านนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับแล้วก็ จะพยายามตอบทุกๆคอมเมนต์นะครับ มารับชมพ่อหนุ่มมอสนะครับนี่ ดูครับอาการเขาจะเป็นยังไง โซ่ยาวนะครับโซ่ก็ประมาณ10 เมตรนะครับโซ่เขานะครับ แต่เราอยู่ที่สูงนะครับสามารถมาดูเขาได้นะครับ เป็นอีกหนึ่งเชือกนะครับของทีมงานช้างป่านะครับ งัดดินโชว์อีกแล้วนะครับ มันเขี้ยวมันเขี้ยวฝนก็จะตกอะไรโอ้ยตาย ฝนก็แรงแล้วครับตอนนี้ ฝนก็แรงแล้วครับ ไม่รู้จะถ่ายจบไหมนะครับนี่ ดูพ่อหนุ่มมอสนะครับนี่ ผมก็ยืนตากฝนอยู่ตรงนี้แหละอะนะครับ ดูนะครับพฤติกรรมของเขา มาครับมาบ่อน้ำส่วนตัวเขาแล้วครับนะ นี่เลยครับบ่อน้ำส่วนตัวเขา ยังไงก็ฝากทุกๆท่านนะครับที่ผ่านเข้ามานะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ร่วมพูดคุยกันได้เนาะครับเนาะ ได้เนาะครับเนาะ <laughs> โยนอาวุธมาเลยนะครับ หงุดหงิดครับหงุดหงิดนะครับตกมันด้วยนะครับ แม่ควานวันนี้ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็นแต่อาหารนะครับ เพราะว่าถ้าอาหารมาจะอยู่ด้านหน้าด้านบนตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะครับ ตอนนี้ก็พามารับชมพ่อหนุ่มมอสกันชัดๆนะครับนี่ ฝนตกด้วยนะครับ บริเวณสระการบินเช่นเคยนะครับผม เดี๋ยวเขาจะขึ้นมารอผมด้านบนแล้วนะครับ ดูนะครับเขาขึ้นมารอผมด้านบนแล้ว แต่แม่ควานน่าจะติดฝนนะครับนี่มาไม่ได้ ฝนตกนะครับช่วงบ่าย รอดูนะครับ หนุ่มมอส กินอาหารก็กินพอประทังครับช่วงนี้นะครับสำหรับหนุ่มมอส โยนของเก่งนะครับ โยนของเก่งเหลือเกินนะครับหนุ่มมอส อยู่นั่นแหละจ้าอยู่นั่นแหละ คงจะหิวแล้วครับคงจะหิวแล้วครับเพราะว่าได้เวลาแล้วนะครับแม่ควานไม่มาสักทีนะครับฝนก็แรงแล้วครับ รู้สึกจะแรงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ทำไมแรงอย่างนี้ มาให้ดูนะครับพฤติกรรมของเขานะครับว่าเขาเป็นยังไงนะครับตอนนี้เขาอยู่ยังไงบ้างนะครับ พามารับชมตกเหวเด้อพ่อหนุ่มตกเหวนะนะ ตกเหวนะจ๊ะ ตกเหวนะจ๊ะไม่เอา ถอยเลย เป็นช้างเผือกไปแล้วครับหนุ่มมอส นี่แหละครับไอ้ช้างที่ มีลักษณะคล้ายตำราช้างเผือกมากที่สุดนะครับหนุ่มมอส ต้องรออายุเยอะๆนะครับสำหรับหนุ่มมอสนะครับ ตอนนี้20กว่านะครับยังไม่เท่าไหร่นะครับ นี่เลยนะครับมาแล้วครับผมอยู่ด้านล่างเขาก็จะมาหานะครับ อยากมาเล่นด้วย ทีมงานช้างป่า พอหนุ่มมอสอยู่ตรงนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ส่วนมากทีมงานช้างป่าก็ไม่มีโรงช้างนะครับไม่มีโรงช้างอาศัยกันอยู่แบบนี้นะครับ รู้สึกว่าคนใส่กุ้งจะไปใส่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับไม่กล้ามาฝั่งนี้แล้วนะครับเพราะว่ามอสกระโดดใส่นะครับ มอสดุนะครับ ถามว่าเชือกนี้กัดตายไหมนะครับ บอกได้คำเดียวนะครับ ไม่รอดนะครับ น้องดุนะครับน้องดุช่วงนี้เพราะว่าน้องตกมันนะครับ ต้องอย่าเข้าใกล้เป็นอันขาดนะครับ เช็คโซ่เช็คอะไรให้ดีนะครับ ดูเขาเล่นจนทางลื่นหมดแล้วครับ นะครับ สำหรับมอสนะครับ ก็จะมาเล่นสปาโคลนเขาอีกเช่นเคยนะครับ ฝนก็ดีครับช่วงนี้ตกทุกวันนะครับรู้สึกว่า ฝนจะดีนะครับ พายุจะเข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับไม่ได้เช็ค แต่ตกทุกวันนะครับตอนบ่ายๆเย็นๆก็ตกแล้วนะครับ นี่สปาโคลนตัวเองเลย ไม่มีใครทำให้ ก็ทำเองเลยนะครับ มอง น่าจะรอแม่ควานนะครับแม่ควานยังไม่เห็นเลย จะคิดถึงแม่ควานแล้วนะครับ <laughs> จะได้กินอาหารไหมเนาะวันนี้นะครับ จะได้กินไหมเนาะนะครับ แต่ฝนหยุดเขาน่าจะเอามาให้แน่นอนนะครับ ฝนหยุดยังไงเขาก็มาแน่นอน แต่วันนี้ยังไม่เห็นนะครับ มอสก็ยังเล่นสปาโคลนอยู่ โอ้ฝนก็แรงเหลือเกินนะครับ เปียกหมดนะครับนี่ผม <laughs> เริ่มเปียกหมดแล้วครับนี่ตอนนี้ ดูเสียงนะครับเสียง ฝนเริ่มมาฝั่งนู้นนะครับ หนักนะครับ มอสเรียกครับมอสเรียกไปหามอสหน่อยเร็ว <laughs> มอสไม่สนใจนะครับ อู้ฝนแรงนะครับนู่นด้านนู้นนะครับ โอเคนะครับผมคลิปนี้อาจจะ เล็กๆสั้นๆนะครับผมว้าวเห็นไหมมอสว้าวเห็นไหมมอส เห็นไหมครับ มอสจะกระโดดไล่เลยครับ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ว่ามอสตกมันนะครับนิสัยเขาไม่เหมือนก่อนนะครับ ฝนแรงแล้วครับผมขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ พามารับชมพ่อหนุ่มมอสนะครับกลางสายฝนกันเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ EP หน้าจะพามารับชมกันอีกนะครับว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะครับ EP นี้ต้องถอยออกนะครับเพราะว่าดูนะครับพฤติกรรมเขาโอ้ยโอเคครับ ฝนแรงแล้วไปแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีนะครับ